เลข10หลัก งวดวันที่ผ่านมาวันที่ 16 กันยายน 2567 เลข10หลักเข้าที่เลขหลัก 2 20 21 23 24 25 26 27 28 เข้าที่เลข 26 เข้าตัวกลับ สลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่ 1 รางวัลที่ 1 ออก 608 662 และเลข10หลักเข้าที่เลขหลัก 3 30 31 34 35 36 37 38 เข้าที่เลข 37 เข้าที่เลข 37 เข้าตรงๆเลขท้าย 2 ตัวสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 2 ตัวออก 37 เลข10หลัก เข้าทุกงวดเข้าตัวตรงตัวกลับ มาล้านเปอร์เซ็นต์รับรองได้ คำเตือน ติดตามชมเลข10หลักงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2567 ได้เลย เลข10หลักงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2567 หลัก 0 02 06 08 หลัก 1 10 12 13 14 15 16 17 18 19 หลัก 2 26 28 หลัก 3 30 32 34 35 36 37 38 39 หลัก 4 40 42 45 46 47 48 49 หลัก 5 50 52 56 57 58 59 หลัก 6 68 หลัก 7 70 72 76 78 79 หลัก 8 ไม่มี หลัก 9 90 92 96 98 เลขเด่นบน 3 ตัวมา 1 ตัว งวดที่ผ่านมางวดที่ 16 กันยายน 2567 เลขเด่นบน เลข 0 เลข 1 เลข 2 เข้าที่เลข 2 นะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาล รางวัลที่ 1 ออก 608662 เลขเด่นบน 3 ตัวมา 1 ตัว งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2567 เลข 0 เลข 1 เลข 2 ได้เลขตัวเก่างวดที่ผ่านมานะครับ งวดนี้ได้ตัวเลขเท่ากับงวดที่ผ่านมา เลขเด่นล่าง 2 ตัวมา 1 ตัว งวดที่ผ่านมางวดวันที่ 16 กันยายน 2567 เลข 1 เลข 7 เข้าที่เลข 7 นะครับ เลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาล 2 ตัวออก 37 เข้าตรงๆเลยนะครับ เลขเด่นล่าง 2 ตัวมา 1 ตัว เข้าตลอดติดตามชมงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2567 เลขเด่นล่าง 2 ตัวมา 1 ตัว งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2567 เลข 1 เลข 8 จะมาให้เห็นหรือไม่ติดตามชมได้ครับ เลข 10 หลักเลขเด่นบน เลขเด่นล่าง งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2567 จะมาให้เห็นหรือไม่ เพื่อเป็นแนวทางเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาล ติดตามชมได้ต่อไป กดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับ